ครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้พบกับผมอีกแล้วครับ JJ TV รายการที่คนไม่ดังก็ดูวิดีโอนี้ได้นะครับผม ก็วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องอุปกรณ์ในการย่ำนาครับผม ก่อนอื่นเลยนะครับ จะบอกว่า รถเครื่องตัวนี้นะครับ เป็นคูโบต้านะครับ ET ครับ 11 แรงครับ ก็อายุการใช้งานก็ 20 ปีได้นะ เพราะว่า เป็นมรดกจากพ่อสู่ลูกแล้วครับผม ตอนนี้ผมว่าอายุ 21ย่าง 22 แล้วนะ ก็ถือว่านานแต่ความเก่านะ มันก็ยังมีอยู่ แต่ความที่ว่า ผมรุ่นใหม่ครับ ก็ได้ยัดสปริงหนึ่งตัวครับผม แล้วก็ สปริงวาล์วอีก คู่หนึ่งครับผม ก็ความแรงก็ พอได้พอได้ครับ ส่วนประกอบสำคัญเลยนะครับ ก็คือ นี่ครับก็ต้องมีตัวเครื่องครับหนึ่งอันครับผม แล้วก็ล้อเหล็กครับผม คู่หนึ่งเพื่อที่ว่าไว้เวลาลงนาปุ๊บมันจะได้ ไม่ติดลม อุปกรณ์สำคัญนะครับ คืออันนี้นะครับ นี่ อันนี้ครับที่มันเป็นเหมือนแผ่นกระดานนะคะ มันคือเอาไว้ลูบให้ดินเรียบ แล้วส่วน ตัวนี้ เนี่ยตัวเนี้ย ส่วนตัวนี้คือเหมือนคล้ายๆพวกพรวนดินอะเอาไว้ตีดินให้แตก เพื่อที่นาเราจะได้เรียบนั่นเอง ส่วนอันนี้ก็ เป็นที่นั่งของท่านประธาน ก็คือผมนั่นเองครับ ที่จะดำเนินในการ ขับรถย่ำนา ก็วันนี้มาคนเดียวนะ ไม่ได้มีคลิปให้ดูในการย่ำนาเป็นอย่างไร ก็นี่นาก็ ทั้งหมดนี้ก็มีอยู่ 20 ไร่ปั่นไปเมื่อวานก่อนนู้น นี่นะ โอ้โห กว้างขวางครับผม ถึงนู่นเลยนะ ต้นช้ำฉาน่ะ ก็โอ้ ไกลอยู่นะนู่นอ่ะ โอ้ไกลอยู่ไกลอยู่ ครับผมก็ตอนนี้ก็โห5 โมงละ ร้อนมากเลย โอเคครับผม ขอบคุณครับ